เรียบร้อยมาแล้วครับตอนนี้เติมน้ำมันเครื่องแล้ว ขันกรองแน่นหรือยังเหรอ ฮะ ขันแน่นยัง หมดเลยได้พี่ สิบแปดลิตรไม่พอ ต้องเพิ่มอีกหกลิตร มีน้ำมันเครื่องแกลลอนหกลิตรอยู่ไหม
มีอยู่
ยังไม่หมดป่ะ
เหลืออยู่ประมาณลิตรนึง
นี่ใช้ พาวซ่านะครับพาวซ่า ยี่สิบสี่ลิตรครับ อันนี้มันมันรั่วตรงไหนไทย ฮะ กรองดีเซลอ่ะมันรั่วเหรอ
ไอ้ตอนแยกนะ เพราะว่าเวลามันสตาร์ทมันไอ้นี่ไม่ทำ
ต้องเย็กตลอดเลยเหรอ
ถ้ามันไม่ติดแล้วต้องถ้ามันไม่ติดแล้วปุ๊บเนี่ย ต้องมาแยกช่วย ที่ว่าอะไรตัวติ๊กแล้วมันไม่ทำงานอะไรนะ
แล้วไดสตาร์ทเป็นยังไง
มันก็คงยังสตาร์ทปกตินะ
เออมันก็ปกติแล้วเนาะเพิ่งทำมาเนาะ แต่ตอนบิดสวิตช์น่ะทิ้งไว้ก่อนเด้อ สัก สิบวิก็ได้ เราอย่าบิดแล้วสตาร์ทเลย บิดสวิตช์ไว้สักหน่อยก่อน นี่มีงานทำก็สุดยอดเลยครับตรงนี้ จันไทยอยู่ตรงนี้ได้ประมาณสองเดือนแล้ว ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วครับช่วงนี้ครับดูแลสุขภาพกันด้วย นะครับ ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้ว พี่ใส่เบ็ดได้ไหมนี่ช่วงนี้แหละเบ็ด ปลากินดีใช่ไหมเบาพี่เบามันล้นมันไหลไม่ทันนั่นน่ะ
ได้นะหาลูกเดียว
นั่นเลอะเลยเห็นไหม
เราไปบอกเลย <laughs> มองไม่เห็น
โอ้ยเนาะ ตายเลย มันไหลไม่ทันเติมน้ำมันเครื่องถ้าเราเติมเยอะ มันไหลลงไปในท้องอ่างไม่ทัน มีครุอยู่นี่กี่ครุแล้ว เอาใส่หลังรถผมไปด้วยเด้อ ครุไฮดรอลิกอ่ะ อ่าแล้วก็ไปตวงมาอีก หกลิตร เอาแกลลอนหกลิตรไปตวงมา หมุนไปทางไหน พอพอแล้วพอแล้ว พอ ถ่ายรอบนี้ก็ อ่าอีกรอบหนึ่งก็นู่นแหละครับ เดือน เดือนหน้าไป อ่าวันนี้วันที่ สิบสอง ก็อาจจะเป็นวันที่ สิบห้าเดือนหน้าครับสิบห้าเดือนหน้าก็ถ่าย ถ้าถ่ายถ้าให้ดีอ่ะเดือนต่อเดือนเลยครับ ดีมากเลยเดือนต่อเดือน นี่หน้างานจันไทยก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ อ่าอยู่คอยสเปรย์หน้างานครับสเปรย์หน้างาน ตอนนี้ก็จะเทปูนครับ กำลังตีแบบอยู่นะครับ เทปูนเสร็จก็ อ่า เนี่ยปรับพื้นที่ ก็แล้วแต่ หัวหน้าช่างอยู่นี่เขาจะใช้งานนะครับแล้วแต่เขาจะใช้งาน เขาใช้อะไรก็ต้องทำ <coughs> หมุนด้วยแล้ว หมุน เออ นั่นแหละไม่ต้องดันลงหรอกเอาไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องดันลง โอ้ เป็นยังไงนี่ขาอ่อนแท้ ฮะ
ขาหมุนข้างขวา
อู้ รถคันนี้ไหม อ๋อสุดยอดเลยวะ ยิ่งกว่าพี่วงอีกนี่ โอ้ สายแบกสายแบก โอ้ ไปทางไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามาทางนี้ฮะ มาทางนี้ อ๋อหกแน่ป่ะ จบจบ โอ้สายแบกได้นี่ <laughs> สุดจัด เอาหญ้าไปให้วัวครับ เราลวงดูตรงนี้ดิมันมีจระบีออกไหม ไอ้ตรงอัดจระบีเนี่ยทำไมโซ่มันดูหย่อนใช่ไหม มีไหม เห็นไหม มีไหม ฮะ ไม่มีบ่ โอ้ยไม่ใช่เลยมันลูกลูกสูบมันอยู่ข้างในนะเนี่ย <coughs> อืม ฝั่งไหนเนาะที่ทำอ่ะฝั่งนี้บ่
ไม่ใช่ครับฝั่งนี้ครับ
อีกฝั่งบ่ ตมมันเยอะโพดเนาะ มันเหนียวแล้ว พี่ต้องเซะหน่อยเด้อนี่ ต้องเซะออกเด้อ ฝนไม่ตกแล้วนี่ว่างๆเซะออกเลย ฮะ ไอเล็กตัวนี้ ต้องถอดตัวนี้ให้ได้ก่อนโอลิง อึ๊บ พอดีไหม
เกินนะ
ฮะ
เกินในขนาดนี้ไม่หมดแล้วนะ
ไหน
ลูกพี่ว่ายี่สี่ลิตรไม่ถึงมั่งยี่สองลิตรก็
ถึง
หรือมันยังลงอยู่
ยังไม่เข้ากรองเลย
นี่
ไหน
เกิน
พอดีแล้วกรองอีกดี กรองอากาศอะ เหลือเยอะไหม ฮะ เทเทเอาไว้อีก เทเอาไว้อีกสัก เอ่อ ครึ่งหนึ่งอืม เอาแฟบมาล้างหน่อยเด้อ เนี่ยเอาน้ำแฟบมาล้างหน่อยแล้วก็น้ำเปล่ามาเทล้างหน่อย งั้นฝุ่นเกาะเลย จันไทยน่าจะได้อยู่นี่ โอ้ เกี่ยวข้าวเสร็จนู่นแหละตรงนี้ เกี่ยวข้าวเสร็จเสร็จตรงนี้ก็จะมีอยู่นู่นนี่ครับ อ่าจะมีอยู่ เข้าไปข้างในเนี้ย อีกประมาณสองกิโลครับ อยู่ข้างในนู่นหน้างาน ตัวนั้นจะเป็นตัว งานค่อนข้างจะใหญ่หน่อยตัวนั้น โอ้เจ้าส้มลาย อ่าเผลอๆแต่ว่าผม ถ้าฟิตเครื่องเจ้ายักษ์เขียวเสร็จอาจจะได้ เอา จานชูเข้ามาแทนก่อนนะครับ เราจะเอาเจ้าส้มลายไป อ่าคว้านเปลี่ยนสลัก อ่าเปลี่ยนบูทนะครับบูทสลักกระบอก บูทอ่ากระบอกยกบุ้งกีครับกระบอกยกบูมครับ เพราะว่าบูทมันไปหมดแล้ว เดี๋ยวเจ้ายักษ์เขียวเสร็จเรียบร้อย น่าจะได้มาแทนเจ้าส้มลายหน่อย ครับ เอากลับไปเช็ค ซ่อมบำรุงก่อนครับ เพราะว่าลุย ลุยมาเยอะลุยงานมาเยอะครับสำหรับคันนี้ ไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยนะครับเนี่ย จำหน้างานตลอด สุดยอดครับสุดจัด ถือว่าสุดจัดไปเลย <coughs> หืม
ตัวไหน
น่ะที่เองเหยียบมันแหละ ขา ต้องใช้กุญแจเลื่อนเออนั่นแหละ
มันไม่ดีจะเรา
ได้อะไรถอดวะ
ปากมันรูดตาม
ฮะ
ปากมันรูดตามครับปาก
เจเลื่อนเราได้เอามาไหม เบอร์อะไรเนาะบัดนี้ ต้องถอดตัวได้ต้องถอดให้ได้
อืม
เออนั่นแหละ อันนี้เบอร์อะไร มีเบอร์ใหญ่กว่านี้ไหม สามหก
นั่นแหละใหญ่ที่สุดเลยผมหา
น่าจะสามหกอ่ะ ไม่ใช่มีเหรอ
สามหก สามหกเลย
อยู่ในลังอันนี้ครุมีไหม
ไม่มี
มีเบอร์อะไร
ก็มีนี่แหละใหญ่สุดสามสองนอกนั้นก็มียี่สิบเก้ายี่
บอ นี่นี่เอาครีมเจเลื่อนเนี่ย <coughs> ได้ไหม ขึ้นบนนี่แหละเออนั่นแหละนั่นแหละได้แล้วเคาะเข้าไปหน่อยเคาะลงไปหน่อย เคาะเคาะลงไป เออนั่นแหละ นั่นแหละ ถอดดูโอลิงหน่อย ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม